ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดนะคะ การแข่งขันกีฬาสร้างความสามัคคีชุมชนตำบลจารพัตจารพัตเกมนะคะประจำปี 2567 ค่ะ ระหว่างวันที่ 31 มีนาคมถึงวันที่ 10 เมษายนนะคะณสนามกีฬาโรงเรียนมัธยมจารพัตวิทยาค่ะ
หมู่ที่ 19 นะคะ บ้านประดู่นะคะนำทีมโดยท่านผู้ใหญ่พิชิตควรดีนะคะ แล้วก็สมาชิกจรัสศรีอุ้มบุญนะคะ มาในชุดสีแดงค่ะ สวยงามมากนะคะ และขบวนสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะที่เดินมาด้วยความสวยงามนะคะ ก็คือบ้านป่ายาวนะคะนำทีมโดยท่านผู้ใหญ่วิโรจน์จันทร์คืน และผู้ใหญ่สมาชิกนะคะวิภาไหมทองค่ะ
ปิดท้ายรายการวันนี้นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการเราได้รับเกียรติจากอสม.ตำบลจารพัตค่ะ
จำนวน 207 คนนะคะ 207 นะคะวันนี้นะท่านอสมนำทีมโดยประธานแต่ละหมู่นะคะทั้ง 20 หมู่บ้าน 207 ท่านนะคะ วันนี้นำขบวนเข้ามาสวยงามมากนะคะ
ขอบคุณท่านคุณหมอพนาสวรรค์แก้วปลางนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ